โอ้โห โอ้โห คนเยอะจิบาย ไม่น่าลงมาเลย กูจะตายไหมวะ ไม่ตายให้มันรู้ไปวะโอ้ย เหี้ยหลังกูเต็มเลย
เฮ้ยเพชรของฟรี
มึงค่อยๆเบาๆเสียง
เฮ้ยได้สองพีช ได้สองเพชร
มึงเบาๆเสียงหน่อยเบาๆเสียงหน่อย
เฮ้ยกูได้สองเพชร อันนี้พูดจริงเว้ย เต้นไปหนึ่งที
จะเต้นทำไม เต้นเพื่อความดีใจ
ก็ทำไมอะครับเนี่ยครับทำไมมีอะมีเป้ามีเป้า
กูนี่นะ
แชะให้
กูจะบอกให้นะ
นั่นนั่น
ทุกคนอย่าว่าเราไม่มี skin ปืนนะ เพราะว่าเราหา skin ปืนไม่เจอจบ
ปิ้ว
เฮ้ย มีคนยิงกัน ยิงกันทำไมอ่ะ แม่เราบอกให้ยิงกันเลยไม่ใช่ไม่ใช่ ขึ้นก่อน เดี๋ยวก่อนที่กูจะโดนยิง แป๊บเดียวเจอกระเป๋า
เดี๋ยวกูจะไปหามึงเว้ยจ้ะ
มึงหากูไม่เจอหรอก มึงอยู่คนละแมปกู
ผมเอ้ยเดี๋ยวก็รู้
โอ้เปิดโทรศัพท์ให้น้องหน่อย
กูลงมาตั้งนานแล้วมึงอ่ะเพิ่งลง
ก็นั่นแหละเดี๋ยวก็รู้ กูเจอมึงนะ กูจะยิงให้ยับ
ไม่เจอกูหรอกพี่อ่ะ
จะยิงให้ยับเลยอะ
มึงบอกว่า อยู่คนละแมปไม่เจอกันหรอกโอ้โห มึงมาท้าทายกูไอ้สัส โอ้โหหน้าด้านหน้าด้านมาก
ด้านอะไร
ลงไปหาของข้างหลัง มึงลงหอนาฬิกาเหมือนกูสิ
อืมโอ้ยโรงงาน
อุ๊ยคนไม่มีปืน
โรงงานนี่ก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
เอ้ยมึงหากูไม่เจอหรอกว่าได้อยู่โรงงาน
ทำไมเยอะลงโรงงาน
คน คนโรงงาน คนโรงงานที่แบบคนโรงงาน มึงหากูไม่เจอหรอกเนี่ยเพราะมึงอยู่คนละแมปกู
ไม่ใช่ไง กูเจอค่ะเอ้ยไม่ใช่ ปืนเฮียอะไรกันนะอ๋อ เอ็ม หกศูนย์
ทุกคนเราไม่เจอปืนที่มันดีอ่ะ
แล้วกูก็เจอ แล้วกูก็เจอ พี เอส เอ้ย เอส เอส เค เอส
โอ้ขี้โม้ไอ้สัตว์
หมวกสาม
อุ้ย เอ็ม หกสิบดีเลย แตกครับ ไล่ตามตูดครับ แตก ทุกคนเรามี skin ปืนนะแต่ว่าเราหาไม่เจอ ก็เลยนั่นไปก่อนเล่นปืนที่มันแบบไปนั่นก่อน กล่องศพมันอยู่ไหนวะกูลืม กลัวชิบหายกลัวคนยิงเนี่ยต้องยุกรอยไอ้ต้องลุกย่อลุกย่อแหละ โอเค
มาแตก
ไม่ลงพีดีกว่าคนเยอะ
โอ้ย ของอย่างเยอะ
ทุกคนเราเล่นเดี่ยวนะ เอาอยู่หอนาฬิกาแล้วอ่ะ
อืมกูฆ่าสองแล้ว
ก็มาดิก็มาหากูดิกูอยู่ตรงเนี้ย
อยู่คนละแมป
ว้ายเหี้ยเปลี่ยนปืนทำไม
อืม
แถวนั้นมีคนเยอะนะกูบอกให้
ไม่กลัวครับไม่หวั่นเข้ามาเนี่ยไม่กลัวหรอกมัน เฮียขอโทษครับพี่ ตกพี่ไปแล้ว
มึงได้เป็นทีมหรือเป็นเดี่ยว
เดี๋ยว
กูว่ากูเจอคนแน่ๆเลยดิมาสกิเนี่ย
ตาย
กูเหรอ
มาถึงมาสอง
อุ้ย กูจะไม่เรียกเอดออกมา
ตาย อะไรครับ เกินไปป่ะนี่
บัตเทอร์
อีกแล้วตายอีกแล้ว ผมได้คิวอีกแล้วครับทุกคน
ทุกคนเจอคน
Yes ยอ
แตกค่ะ
ครับ
ดูคนด้วยว่าเก่งหรือไม่เก่ง
พอต่อไปของเย็นบาตั้งกันนม กันเก่งงงง
เอาของกูกลับคืนมา
เธอ ปาตีปาปงกันของเธอเนน
เราจะกลับไปที่เดิมนะที่เรามา
ถึงปานุงเข่งก็ใช่อา
หยุดร้องดิหมูเบื่อแล้ว เยี่ยขึ้นป้อมคือต้องขอบด้วย
ถ้าเมาคือไม่สัตว์เมาคือไม่สัตว์
ทุกคนละพันยาก่อนนะ ไม่เอาไม่พันดีกว่าเลือดก็เยอะแล้ว ฆ่าได้กี่ตัวแล้ว ฮะ
สี่ละ
กูก็สี่
ลงมาแป๊บเดียวเฮีย
เออกูก็ลงมาแป๊บเดียวนะ จัดไปสี่คิวแล้วอะ
ถ้าลงกูนานกว่านี้นายเฮีย
โอ้จะหาคนเจอมาเนี่ยหรือสิบแปดคนแล้วมึงเหลือกี่คน
เอ็น
เหลือโอ๊ยโอ๊ยโดนยิง
เหลือสิบเก้าคน
อ้าวแตกแล้วเหรอกูยิงต่อทำไมวะ
ไม่มีคนเลย
โอ๊ยกระเป๋าสามว่ะ
ไม่มีคนเลยว่ะ
อยากจะดวลกับกูใช่ไหม
ไม่มีคนจริงๆไม่ไม่มีคนจริงๆนะ
ใช้ เอ็มโฟร์ ดีกว่า
แม่ไม่มีคนจริงๆนะเว้ยเนี่ย ไอ้เชี่ยทำไมไม่เงียบแบบนี้
ก็เดินหาไปเรื่อยๆดิเดี๋ยวก็เจอคนน่ะ
ก็กูอยาก
แค่นี้จะกลัวทำไมวะ
กูอยากบวกอ่ะ
เออแม่ค้าคะ
โอเคเจอคนละเจอเป้าหมายละ
หนูขอ
มันแค่คนเดียวเป็นบ้าเหรอวะ
หนูขอไอ หนูขอคน เออหนูขอไอติมอันนึงนะคะแม่ค้า ของเลยนะคะ
ทำไมยิงไม่ตายวะเออตายสักทีเหี้ย
ถ้าหนูสั่งอันนี้ไอติม ไอติมของแม่คนนั้นนะ
ยังเก็บของไม่ได้ กูว่ากูเจอบอทแน่ๆเลยไม่ก็คนอ่ะเองคิดว่าเป็นบอทหรือเป็นคน
ก็ขออันนี้ด้วยนะคะ
กูน่ะเจอคนไอ้สัส
กูเนี่ยเจอบอท อุ้ยทำไมบอกของเพียบจังเลย
ชอบ
อุ้ยเจอ เอ เค ว่ะเล่น เอ เค ดีปะ แมว
ชอบหนูชอบ
มานะคะ
ชอบไอ้ชอบ
เจอคนแล้ว
เล่น เอ เค
ชอบชอบชอบ
โอ้โหเยียบเต็มเลยเมืองกูว่ากูเจ็บ
ชอบพี่ดีดาไม่ชอบ
กูเก็บหมดแน่
ไม่ชอบพี่ดีดาไม่ชอบพี่ดีดาไม่
โอ้ยมึงดูดิเหี้ยละเล็บ
ชอบอาโอชอบอาโอชอบอาโอโอโอ
ตายไปก่อนคนหนึ่ง
ชอบลูกล้อชอบลูกล้อชอบลูกล้อ ชอบลูกล้อ
ไปก่อนสอง
เฮ้ย มีตำรวจมาด้วยข้างหลัง
อุ้ยโดนแล้วมึงอะโดนแล้ว โดนแล้วเหรอ ตาย
แม่งรุมกูสองคนเลย
โอ้โหลุมสองคนแล้วมันเป็นอะไรอ่ะมันหนักหัวเองเหรอ
อืม
โอ้ยเหี้ยขนาดมันลุมกูสองคนยังฆ่ามันได้มึงกระจอก
มันเป็นบอทไหม อันนี้มันคนนะครับคนเติมด้วย
อ่ะกูก็กูก็เจอคนแต่กูฆ่าได้อ่ะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่บอทครับนั่นนะ
เออ กูเจอคนนี้กูจะขำ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะของดีไม่มีในโลกครับ
ของดี